ขออนุญาตครับ อยากจะ พบปะกันเพราะว่าอยากให้ความสำคัญนะครับ ก็อยากจะทำความรู้จักเนี่ยเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะ ช่วยแนะนำคนสามัคคีกันเพราะว่าอสมเนี่ยสำคัญมาก
ไม่มีน้ำใจต่อสังคมไม่มีอสมครับขอบคุณครับ
เมื่อช่วงบ่ายวันที่ 14 พฤษภาคม ที่ห้องประชุมทัพพระยา ศาลาว่าการเมืองพัทยา นายวุฒิศักดิ์ เริ่มกิจการ รองนายกเมืองพัทยา เป็นประธานประชุมคณะกรรมการชมรม อสม.เมืองพัทยา โดยมีนายกฤษณะ บุญสวัสดิ์ รองนายกเมืองพัทยา พร้อมด้วยผู้ช่วยเลขานุการนายกเมืองพัทยา ที่ปรึกษานายกเมืองพัทยา สมาชิกสภาเมืองพัทยา คณะกรรมการชมรม อสม.เมืองพัทยา และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมในการประชุม อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรือ อสม.นั้น เป็นตัวแทนของคนในชุมชน โดย 1 คนรับผิดชอบ 15 หลังคาเรือน ซึ่งต้องมีความรู้ความเข้าใจ และทักษะในการดูแลสุขภาพของตนเอง และคนในชุมชนได้ ดังนั้น อสม.จำเป็นต้องมีการพัฒนาทักษะในการจัดการสุขภาพชุมชน ซึ่งเป็นกลวิธีหนึ่งที่จะทำให้ชุมชนได้เรียนรู้สุขภาพของคนในชุมชน โดยเริ่มต้นจากการสร้างผู้นำให้มีศักยภาพในการจัดการสุขภาพภายในด้วยตนเอง และเป็นที่ยอมรับในสังคม ทั้งนี้เมืองพัทยาโดยสำนักการสาธารณสุข ส่วนสร้างเสริมสุขภาพ ฝ่ายส่งเสริมสุขภาพ ได้เล็งเห็นความสำคัญของการเสริมสร้างความเข้มแข็งของโครงสร้างชุมชนทางด้านสุขภาพ จึงพัฒนาศักยภาพของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี ทั้งนี้ปัจจุบันเมืองพัทยามีอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรือ อสม.จำนวน 225 คน และในวันนี้เป็นการประชุมคณะกรรมการ อสม.ประจำเดือน เพื่อแนะนำคณะกรรมการชมรม อสม.เมืองพัทยา พร้อมรับทราบบทบาทหน้าที่การดูแลสุขภาพประชาชนเชิงรุกของ อสม.เมืองพัทยา เพื่อให้สามารถปฏิบัติหน้าที่เป็นไปในทิศทางเดียวกัน เพื่อมุ่งมั่นพัฒนางานสาธารณสุขมูลฐานชุมชน และการดูแลสุขภาพประชาชนเมืองพัทยา ให้มีประสิทธิภาพต่อไป
เขาเรียกอะไรหัวหน้าศูนย์ ประธานศูนย์ประธานศูนย์ทั้งหมด 42 ศูนย์ใช่ไหมครับภารกิจนะครับ ก็อยากจะ พบปะกันเพราะว่าอยากให้ความสำคัญนะครับ แล้วก็อยากจะทำความรู้จักนิดนึงว่า ก็จะได้ประสานกันเป็นทางสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ท่านก็คือการไปทัศนศึกษาส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะ ช่วยแนะนำคนสามัคคีกันเพราะว่าอสมเนี่ยสำคัญมากสำหรับ หลายๆท่าน ก็อยากให้ท่านแนะนำตัวนิดนึงก็ได้ฮะจะได้รู้จักกันเชิญเลยครับ
ครับผม เมธากิจ
บอกด้วยแล้วกันนะครับ จะได้เรียกถูกเมธากิจสุนทรสนะครับ
แต่งตั้งหมาดๆนะครับ ก็คือคณะกรรมการนะครับ ด้านสาธารณสุข พี่ๆน้องๆอสมไม่ใช่นะครับก็คือ
ให้แนะนำตัวพอแล้วครับขอบคุณเนี่ยครับเขาภูมิภาคอยู่หนองใหญ่
ครับ
บางสุรินทร์ก็อยู่ซอย5ธันวาใช่ไหมครับตัวแทนของอิสลามนะครับ
ครับผมศักดิ์ชัยเจริญอยู่วงรอดครับผู้ช่วย
นะครับ ก็ยินดีรับใช้แล้วก็สนับสนุนพี่ๆอสมนะครับขอบคุณครับ ผู้ช่วยบอลครับ
อันนี้เขาก็มีฟังอยู่
ในเขต3ให้เลยมาร่วมรับฟังครับขอบคุณมากครับ
อายุเกิน 22 ท่านนะคะ แล้วก็มีอายุไม่เกิน อายุเกิน
ดีด้วยนะครับ แค่นี้แหละ
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะ
อันนี้ก็ขอทางนี้หน่อย ทางอสมหน่อยนะครับ อยากจะให้แนะนำนิดนึงว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงคือบางที
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.